กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมาอยู่กับหนึ่งเมืองศรี Channel นะครับผมเมื่อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดไก่นึ่งใต้น้ำแบบง่ายๆนะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกเราก็มาล้างผักให้มันเรียบร้อย ต่อไปเราก็มาจัดเตรียมนะครับผมจัดเตรียมไก่เราก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเราก็มาตำ ตำไอ้เครื่องเทศมันนะครับผมตำเครื่องเทศนะครับต่อไปเราก็ นำเครื่องเทศมาคลุกกับไก่นะครับผมคลุก เคล้าให้เข้ากับเนื้อไก่ที่สับไว้นะครับเฮาก็มาคลุกแล้วเฮาก็มาปรุงรสนะครับปรุงตามใจชอบเลยนะผู้ใดอยาก ให้มันนัวผู้ใดอยากให้มัน จี๊ดจ๊าดจังใดก็ปรุงไปเลยนะครับผมนี่เฮากับขั้นตอนแรกเฮาก็ใส่ผงชูรสก่อนนะครับผมใส่ผงชูรสนะครับเฮาต่อไปเฮาก็นำ <coughs> รสดีมาใส่นะครับผมรสดีนะครับรสดีโรยไปเลยนะครับรสดีโรยไปเลยนะครับ โรยเสร็จแล้วเฮาก็ เฮ็ดให้คลุกเข้าให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องครับผมอ่าผมก็ทาซอสแม็กกี้นะครับผมซอสแม็กกี้หรือซอสภูเขาทองก็ได้อันนี้ซอสแม็กกี้ผมก็ใส่ไปพอประมาณนะครับผมใส่พอประมาณก็ใส่หลายมันเค็มนะครับผมเฮาก็คลุกเข้าให้มันเข้ากันนะครับผมคลุกเข้าให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเอาล่ะเฮาก็โคกคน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 กงเลงกงเลงกงเลงครับ <coughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมต่อไปนะครับผมเฮาก็นำมาข้างบนเตานะครับ ไก่อยู่ข้างล่างจะไม่มีน้ำนะครับผมน้ำก็จะอยู่ข้างบนครับอันนี้คือหนึ่งไก่ใต้น้ำหม้อไฟฟ้านะครับผมหนึ่งไก่ใต้น้ำหม้อไฟฟ้านะครับผมเฮาก็นึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับเปิดแก๊ส อ่อนๆนะครับอย่าผึ่งทางไฟใส่นะครับเดี๋ยวมันสิไหม้นะครับ <coughs> มาเฮาก็มาสังเกตเบิ่งนี่มันจะเป็นลูกน้ำขึ้นแล้วนะคือความร้อน ความร้อนมันจะเกิดขึ้นแล้วต่อจากนั้นเราก็มาดูข้างๆนะครับนี่เฮาก็จะเทศจังซี่ครับเฮาก็สิยกเบิ่งหน่อยนึงอ้าวนี่ครับพี่น้องมันมาได้จังใดนะครับผม นี่ครับผมนี่คือไก่นึ่งใต้น้ำแบบระบบสุญญากาศนะครับผมเฮาก็โค่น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 ไผซิมมึงก็ได้นะครับผม อันนี้ต่อไปเฮาก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับผมสูตรไผ ผมสูตรผมผมก็ใส่แบบสีแล้วพี่น้อง <coughs> ผมก็คนคนคนให้มันเข้ากันนะครับผมคนให้มันเข้ากันนะครับผมให้ต้นหอมกับผักชีมันเข้ากับเนื้อไก่นะครับผมกินมันก็สิหอมขึ้นมานะครับผมกินมันสิหอมขึ้นมาเฮาก็ตักมาซิมแน่หน่อยนึงนะครับโอ้รสชาติก็เป็นจากแซ่บนะครับผม ต่อจากนั้นเฮาก็มาต้มไข่น้ำนะครับผมต้มไข่ <coughs> นี่คือการต้มไข่ของผมนะครับผมก็จะใส่เกลือลงไปก่อนแล้วก็นำไข่ไก่ลงสามฟองนะครับผมต่อจากนั้นผมก็ใส่คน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 ให้ ให้เกลือมันละลายนะครับผมเพื่อที่ใส่ไข่แดงมันอยู่ตรงกลางสวัสดีครับ